บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชโอกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้ได้รับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์เข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ตามลำดับดังต่อไปนี้ ปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษา นายธงชัย เม็กอินไต ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการ นายชุมพลเที่ยงธรรม
เฮ้ยสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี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 ครับขอบคุณมากนะครับที่มาวันดีๆนะครับ
พี่เบิร์ดวันนี้วันดีๆเป็นยังไงบ้างครับพี่เบิร์ดยังเนี่ย
คือ
ความรู้สึกวันนี้เลยครับพี่เบิร์ด
พี่ไม่เคยมีชีวิตในมหาลัย พี่มามีที่นี่ตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วกระโดดข้ามปริญญาตรี 20 ปี มาเป็นด็อกเตอร์เลย ต่อไปนี้น้องๆต้องเรียกว่าด็อกเตอร์แดนซ์
เป็นไงบ้างพี่เบิร์ดกับปริญญาใบนี้ครับ
พี่เบิร์ด นั่งมองเพราะว่าเราไม่เคยได้อยู่ใน situation นี้นะครับก็อยู่ใน งานแบบนี้เมื่อนั่งดูแล้วก็เห็น การทำงานของ พวกเราของ management ของทางมหาลัย เห็นนิสิตนักศึกษาทุกคนที่ตั้งใจกันเพื่อที่มันจะมีวันนี้เนี่ยมันดูแล้วมันภูมิใจมันซึ้งใจที่พี่ก็มา ได้ที่มันร่วมด้วยครับคือ พี่ได้มาอาศัยในวันเวลาดีๆของทางมหาลัยเขาด้วย พี่รู้สึกภูมิใจมากแล้วก็ ด็อกเตอร์เนี้ยมัน ไม่ใช่ของพี่เบิร์ดคนเดียวของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับที่ว่าเพราะว่า ได้ก็เพราะว่าเป็นงานแล้วก็ ทุกคนได้เห็นงานของเราคณาจารย์ทุกท่านได้เห็นงานของเราเราจึงได้ แล้วก็ยังสงสัยว่าถ้าได้แล้วเนี่ย เราจะ dance เราจะ เป็นพี่เบิร์ดเหมือนเดิมได้ไหมเขาบอกได้สิต้องได้ต้องเป็นงั้นสบาย
เห็นว่า
ได้เลยครับ
ทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่
ว่าไงจ๊ะ
เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะยิ้มกับปริญญาใบนี้
ใช่ครับเดี๋ยวกลับไปก็ตั้ง ที่โกรธได้ครับ เฮ้ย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  โอ้แซวไว้ครับก็เดี๋ยวจะกลับไป เดี๋ยวกลับไปเอาปริญญาที่ตั้งที่โกรธแม่อีกข้างครับ
อืมค่ะ
ข้างแรกก็เป็นปริญญาตรีข้างที่สองปริญญาโท ระหว่างที่พี่นั่งอยู่ตรงนั้นนะพี่พูดตลอด พี่พูดกับแม่พูดกับป๋าตลอดเลยว่า แม่กับป๋าเบิร์ดได้แล้วแม่กับป๋าเบิร์ดก็ได้แล้วว่า คณาจารย์ให้เบิร์ดกับน้องๆทุกคนให้เบิร์ดครับแม่เราต้อง ทุกครั้งที่ได้นี่ก็เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งของพวกเรานะของพวกเรานะครับที่จะสอนให้เรารู้ว่าเราต้องพูดดีคิดดีและทำดี วันหนึ่งมาถึงเราก็จะได้ดี
จริงๆท่านเคยพูดไหมคะว่าอยากให้พี่เบิร์ดได้เป็นด็อกเตอร์หรือแบบอะไรก่อนหน้านี้
ไม่มีเลยครับไม่เคยอยู่ในสมองเลยครับว่า คือจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เมื่อพี่โคไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เราไม่มีตรงนี้แล้วแต่เราก็ยัง ดูแลตัวเองที่ดีเพราะว่าเมื่อพี่เบิร์ดมาเนี่ยพี่เบิร์ดจะไม่หยุดเลย พี่เบิร์ดจะ มีทั้งทุกอย่างที่เคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่มีแน่นอน November ที่จะมาถึงนี้ก็คือพฤศจิกาที่จะถึงนี้มีแน่นอนครับ ส่วนอัลบั้มพี่เบิร์ดทำเสร็จแล้วเย้
ก็คือรูปที่เข้าห้องอัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับในเดือนเมษายนนี้เราก็จะได้ยินบ้างนะครับไปเรื่อยๆ
มีเพลงใหม่อะไรแบบนี้ไหมครับ
อ่ะพูดถึง
ใหม่หมดเลยครับท่านผู้ชม
เออ
ใหม่หมดเลยครับ
อัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่
คือพี่เบิร์ดอยากแหมอยากถอดจริง คือพี่เบิร์ดอยากจะบอกทุกคนว่า อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งอยากให้วงการเพลงของเราที่มันนิ่งๆนะครับกลับมาฟื้นฟูพวกเรา ไม่ว่ามันเป็นนักร้องหรือว่านักการขายหรือว่านักการตลาดหรือว่าจะเป็นคนดูให้มันอยู่ในโลกเดียวกันทั้งหมดแล้วเราคิดว่าเราไม่ได้หยุด เราหยุดเพื่อ ให้พี่โคเข้าไปพี่โคเขาเป็น guest เรามาช่วงหนึ่ง เราให้ท่านเป็น guest เราไม่ให้เขาเป็น host เมื่อเขาไปแล้วจากนั้นเป็นต้นมา ที่ เรื่องความสุขเป็นเรื่องของเบิร์ดเดี๋ยวเบิร์ดจัดการนะครับ
พี่เบิร์ดเช็คไหม
<laughs> มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ
อ่า
แต่ว่ารู้สึกว่าจะเด้งกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็
อะไรเด้ง
มาจับดูมา เฮ้ยอยากที่มันจะถือด็อกเตอร์อยู่นะ
แต่พี่เบิร์ดยังไหวใช่ไหม
ไหวแน่นอน พูดจานะเธอนะพูดจา
แสดงว่าแบบพี่เบิร์ดฟิตหุ่นดูแลตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับคือระหว่างที่ทุกคน ต้องหลีกเลี่ยงกับพี่โคเขาอยู่บ้านเนี่ยอย่าลืมว่าพี่เบิร์ดได้อยู่มา30 ปีแล้วนะครับอยู่บ้าน ฉะนั้นเราก็ใช้เวลาเนี้ย practice ตัวเอง แล้วก็วางแผนบอกกับทีมงานตลอดเวลาว่า มันเป็นสูตรที่พระเจ้ากำลังให้เราฝึกหัดอีกสูตรหนึ่งเพื่อให้เราถอยหลังให้เราทบทวน ทำผิดได้แต่ทำผิดให้น้อยที่สุดเพราะว่าท่านให้เวลาเราแล้ว ตั้ง 2-3 ปีใช่ไหมครับจากนี้มันต้องไปละมึง
ทีนี้
หลาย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 คน
แผนคอนเสิร์ตอะค่ะมันจะวางได้เมื่อไหร่ คอนเสิร์ตจะคิดว่าจะมีได้เมื่อไหร่คะ
คอนเสิร์ตที่เร็วที่สุดน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนครับ รู้ว่า11 12เป็นต้นไปครับเย้
คือถ้าโควิด
พี่เบิร์ด หลายหลายคนรอคอย guest แขกรับเชิญเพราะว่าทุกๆปีจะเวอร์มากค่ะ
อันนี้ก็ไม่น้อยหน้ากัน
กลัวเรื่องโควิดจะกลับมาอีกรอบไหมคะช่วงนั้น
สาธุครับ มาเที่ยวแล้วก็มา ให้เป็น guest เพราะ guest เราไม่ค่อยซ้ำนะ
อ่า
เพราะว่าตัวโควิดเป็น guest อะ ให้แค่พี่มาทั่วไปครับ
เสร็จแล้วให้เขาไป จริงๆตอนนี้ก็คือได้มีการเตรียมการไปแล้วใช่ไหมคะคอนเสิร์ต
ใช่ครับใช่ครับด้วยกัน ช่วงที่ เราเงียบเรา work from home เนี่ยทุกคนก็ได้ทำงานจากบ้านทุกคนก็ได้แต่งเพลงจากบ้าน แต่งแล้วแต่งอีกแต่งแล้วแต่งอีกอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ากว่ามันจะออกไปแต่ละเพลงมันยากขนาดไหนใช่ไหมครับ เฮ้ยเบาๆหน่อยตรงนั้นน่ะ
หลายคนก็ยังรอว่าเอ้ยพี่เบิร์ดยังรอการรอดูการเต้นรอดูการร้องของพี่เบิร์ด
เชื่อไหมว่าพี่เบิร์ดจะไม่ได้หยุดเลยสักวันหนึ่ง
ค่ะยัง
พี่เบิร์ดยังเต้นจาก อังคารพฤหัสเสาร์ กับเซเว่นกับอเล็กซ์ซึ่งเป็นอาจารย์ของพี่เบิร์ดเนี่ยเขาเดินทางกลับไปอังกฤษแล้ว
อืม
เขายังต้องส่งคลิปมาให้พี่เบิร์ดเต้นแล้วพี่ก็ส่งคลิปกลับไปทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์
เพราะฉะนั้นใครที่
ไม่หยุดครับ
คิดว่าพี่เบิร์ดเต้นไม่ไหวคือลบความคิดนั้นไปได้เลย
เดี๋ยวเตรียมบ้องกระโหลกให้เลย
<laughs>
มึงไหวไหมอ้า เราไหวแล้ว
อันนี้คือท้าทุกคนเลย
ท้าทุกคนเลย
อืม
แต่ว่าเดือน December November ที่จะถึงเนี่ยเรามารู้ครับว่าเป็นไงเพราะว่า ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะปีกเพราะ มันเดือดจริงๆ
พี่เบิร์ดคิดถึงเวทีขนาดไหนคะ
ว่าคิดถึงมากครับว่าคิดถึงสิ ว่าคิดถึงการทำงานเบิร์ดเป็นคนชอบทำงาน แล้วพี่เบิร์ด นึกถึงคนดูของพี่เบิร์ดนึกถึงเสียงเขานึกถึงแววตาเขา นึกถึงแม้กระทั่งวันที่เขาอยู่บ้านคนเดียวกันน่ะบ้านเล็กๆหรือว่าห้องเล็กๆแล้วรอเวลาที่จะได้เจอกันเก็บเงินกันเจอกันครับ พี่รอเหลือเกินพี่อยากจะยืนเคาะรอแล้วหลังกี้กี้แล้วเดี๋ยวพี่เบิร์ดก็ออกแล้วครับอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวครับอีกแป๊บเดียวได้เจอกันแล้วครับ
ถ้าจัดได้มันกี่สิบรอบคะเนี่ย
คราวนี้นี่เราเริ่มต้นตั้งแต่11 12แล้วก็ไปเรื่อยเลยครับ
ตลอดเดือน
มีเงินดูเปล่าล่ะ สวยกันขึ้นนะเราอ่ะ ก็ จะถึงเวลาที่เราจะมีความสุขกันแล้วแต่พี่เบิร์ดขออย่างหนึ่งนะครับขอพวกเราทุกคนว่า โควิดเนี่ยเขาไม่ใช่จะใจร้ายกับเราทุกอย่างเขาก็ยังให้ผลดีกับเราเขาให้เวลาให้เรากลับมาดูแลตัวเองดูแล family และขอให้คนไทยนะครับ กลับมาดูแลตัวเองให้ดี ต่อให้เป็นญาติผู้ใหญ่ของโควิดก็เอาเราไม่อยู่เขาถือว่าเรามีวินัยดีครับ พี่เบิร์ด อยากจะบอกทุกคนว่า พี่เบิร์ดก็อยากจะถอดมาสก์เพื่อคุย แต่พี่เบิร์ดก็ทำไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงที่เราจะต้องดูแลกันอยู่ แล้วเมืองไทยคนไทยมีอย่างหนึ่งนะครับที่เป็น asset ของคนไทยเป็น เป็นต้นทุนของคนไทยคือความกลัวที่เหมือนกัน เรากลัวว่าคนที่รักเราหรือคนที่เรารัก จะเป็นอันตรายไปเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับเบิร์ดขอเลยขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีนะครับเรากำลังจะผ่านแล้วครับอีกนิดเดียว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 ใจช่วยครับเย้
ซึ่งพี่เบิร์ดก็รอดมาทุกซีซั่นเราก็จะรอดต่อไป
ใช่ครับต้องรอดเราต้องรอดครับ